สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ การทำนายเป็นการทำนายดวงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายน 2565 นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ไปใช้นะคะ ไพ่บอกเตือนอะไรนะคะ ให้ป้องกันอะไรก็สามารถทำบุญเสริมดวงได้เลยนะคะ แต่อย่าเอาคำทำนายคลิปนี้นะคะ ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญๆ เรื่องใหญ่ๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอดีสามารถติดต่อได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับดวงชาวราศีมังกรการงานนะคะ ได้ไพ่บุษบกพยศนะคะ การงานของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ มีความร้อนรน การสื่อสารผิดพลาดนะคะ ต้องระมัดระวังอารมณ์ในการทำงานช่วงนี้ให้มากๆ งานที่ทำอาจไม่ตรงกับสายงานที่เรียนมา ให้อดทนทำไปก่อนนะคะ ยังไปไหนไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับเรื่องการงาน การเงินนะคะ ได้ไพ่มนตาพญายักษ์ การเงินชาวราศี มังกร มีเงินอยู่พอใช้ แต่ชอบพูดว่าไม่มีตังค์นะคะ ประหยัดใช้เงินดีมากในช่วงนี้นะคะ มีโชคอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนะคะ ความรักคนโสดนะคะ ได้ไพ่คุยหยักษานะคะ ยังไม่เปิดใจรักใคร มีกำแพงสูงมากนะคะ ค่อนข้างจะ เลือกคบคนทีเดียวนะคะ คนมีคู่นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ในช่วงนี้ โดยรวมแล้วรักกันดีค่ะ สุขภาพ ภูมิแพ้ กระดูก โรคเก่ากำเริบนะคะ เลขนำโชคของชาวราศีมังกรคือ 256 ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หมอดีก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีมังกรผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี พบเจอเพื่อนที่ดีมีที่ดีจริงใจนะคะ แล้วมาพบกับหมอดีในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ